มันมีข้างหน้าลองชิมดู
มาดูร้านนี้ครับ อ๋อตอนนี้เป็นไส้เขาเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับผม
นี่ปลาม้าทุกคน เขาว่าสุพรรณนี่ต้องยกให้ปลาม้า นี่ก็ทำเป็นแบบยาวๆทุกคน ถุงละ100อย่างถุงนี้กี่กิโลครับ
1 โลค่ะ
1 โลนะครับ ดอกดินนะครับขนมตาล เขาจะมีหลายไส้ใช่ไหมครับ
ที่ร้านทำสองไส้เพราะไส้กวนเองอะค่ะก็จะทำแค่สองไส้นะคะ
ครับ
ถั่วกับเผือก ถั่วเบื้องนี่ชิ้นละบาท
น้ำมันปลากายโบราณค่ะ
โบราณนะคะชิมก่อนได้เลยค่ะ ทานเย็นๆอร่อยชื่นใจค่ะ
เหมือนปลาสามรสอย่างเงี้ยเนาะ
หมักน้ำอ้อยแล้วทอดมาเป็นรส ป้ายจะเห็นป้ายเกสรลำเจียกวันนี้ไม่ได้ทำ
ตัวนี้พุทรากวน อย่างไม้นี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ลูกใหญ่150 บาทค่ะ
อ๋อ150 บาททุกคน อะไรบ้างเนี่ยมีหนังหมูและตัวนี้เขาเรียกอะไรครับเนี่ย
ข้าวอยากเป็นข้าว
เป็นข้าวอ๋อตัวนี้เป็นถุงละ50 บาทเลยพี่ เขาเรียกว่าโรตีกรอบ
โรตีกรอบ
เนี่ย
ค่ะค่ะ
แล้วก็มาทำเป็นเสียบไม้นะครับ ครับเนี่ย
กล่องใหญ่50กล่องเล็ก30ค่ะ
โอ้
นั่งปั้นนะคะงานปั้นไม่ได้พิมพ์ใช้ปั้นมือนะคะ
หากินยากด้วยเนาะ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นอะไร
เมี่ยง
เมี่ยงคำนะครับ
มะนาว
มีมะนาวแล้วมีหอมเรียกไม่ค่อยถูกแล้วผมเนี่ย
ลิ้นพันเลย
แล้วก็จะมีไส้เขานะครับแล้วก็ห่ออย่างนี้แหละ สวัสดีครับพบกันแล้วนะครับกับWasanNoy Channel วันนี้ผมพามาเดินตลาดสามชุกนะครับซึ่งเป็นตลาดไทยจีนมอญนะครับแล้วก็ชาวต่างชาติสมัยก่อนเมื่อ100 ปีที่ผ่านมานะครับวันนี้บรรยากาศจะเป็นอย่างไรจะมีสินค้าอะไรขายบ้างเราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับไปกันเลย ตรงนี้นะครับก็จะเป็นแม่น้ำท่าจีนนะครับ ก็เมื่อ100 ปีที่แล้วนะครับก็จะมีการค้าขายกันตรงนี้แหละนะครับ ก็จะเป็นตลาดนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชุมชนชาวจีนเนาะ แล้วก็มอญไทยนะครับและชาวต่างชาติมาเลือกซื้อแลกเปลี่ยน สินค้าขายแถวนี้นะทุกคน เราไปดูกันด้านล่างนะครับ ตัวนี้เรียกขนมอะไรครับ ขนมเปี๊ยะ
ใช่ครับเป็นขนมเปี๊ยะนมสดครับผม ชิมได้นะมีให้ชิมด้วยนะครับ ขายได้ชิมได้ครับ
อย่างนี้ลูกเท่าไหร่ครับขายลูกเท่าไหร่
อันนี้จะ150 บาทขาย5 ฟอง ไปตามร้านนะไปชิมได้เลยทุกอย่าง ลูกเต๋าเป็นลูกเต๋านมสดมีเผือกแห้วถั่วแห้วมะพร้าวอ่อนทุเรียนมาลองชิมดู ตรงซอย2เนี่ยตรงข้ามลานโพเนี่ย
ครับ
ตรงนี้จะเป็นร้านข้าวห่อใบบัวร้านดังของสามชุก
ครับ เดี๋ยวคงกลับขากลับเดี๋ยวค่อยแวะ <laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับ
มาดูร้านนี้ อ๋อเป็นเป็ดพะโล้ทุกคน นี่สับกันม่วนเลย อ๋อ นี่มาดูเขารุมอะไรกัน
สวัสดีพี่พวนด้วยนะครับผมจากด้านนู้นเลยนะครับ
อ๋อเป็นเป็ดครับทุกคน คนเยอะมาก ครับ
อีกสักทีนะครับ
สลิด อ๋อเนื้ออ่อนปลากดนะครับ นี่ปลาม้า ตัวนี้ตากแดดเดียว อ๋อ นี่ปลาม้าทุกคน เขาว่าสุพรรณนี่ต้องยกให้ปลาม้า นี่ ตัวนี้อะไรครับเนี่ย
ลูกชิ้นปลาค่ะ
อ๋อทำเป็นแบบยาวๆใช่ไหมอ๋อ นี่ก็ทำเป็นแบบยาวๆทุกคน ถุงละ100อย่างถุงนี้กี่กิโลครับ
1 โลค่ะ
1 โลนะครับ นี่เป็นลูกชิ้นปลานะครับทุกคน ที่นี่ก็จะดังโด่งดังเรื่องลูกชิ้นด้วยนะครับขอบคุณครับนี่ ขนมแปลกๆใหม่ๆเลย นี่ตัวนี้ก็เรียกขนมอะไรครับเนี่ย
อันนี้ลูกเต๋าจ้ะ
อ๋อขนมลูกเต๋า เขาจะมีหลายไส้ใช่ไหมครับ
ที่ร้านทำสองไส้เพราะไส้กวนเองอะค่ะเราจะทำแค่สองไส้นะคะ
ครับ
ถั่วกับเผือกขนมเบื้องนี่ชิ้นละบาท 100 เดียวค่ะ
100 เดียว
หนึ่งกล่องมี10 ลูก
100 เดียวก็คือ3 กล่องนะครับถุงหนึ่งเลยเซตหนึ่งเลย100 บาทนะครับ
ทานเล่นได้นะพี่ทานได้เลยนะคะไม่เป็นไรจ้า ชิมเล่นได้นะคะ
ตัวนี้ก็คือจะรอขึ้นไฟใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็ความจริงมันต้องเปิดสองเตาแต่วันนี้คนน้อยก็เลยจะเปิดแค่เตาเดียว
อ๋อ มาดูทอดมัน
เพราะมันปลากายโบราณค่ะเลข3แจก50 บาทจ้ะ ชิมก่อนได้นะคะ
อ๋อนี่คือปลากายแท้ๆเลยครับเนี่ย
ปลากายปนกันชิมนะคะชิมเลยค่ะ เพราะมันปลากายโบราณค่ะ
วันนี้ลูกค้าเยอะไหมครับวันนี้
เยอะแล้วนะ เริ่มเยอะแล้ว
อืม ขอบคุณมากนะครับครับ
ค่ะเที่ยวเลยค่ะเดินเที่ยวเลย
มาต่อเดินต่อวันนี้ ช่างกล้องก็เดินไปเรื่อยๆนะครับกินไปเรื่อยๆ ก็จะมีนี่ด้วยทุกคน
ค่ะทุกอย่างลอยแก้วค่ะ
นี่หลายที่อาจจะไม่ค่อยมีแล้วนะครับ
ทุกอย่างแต่ผลไม้โบราณนะคะ สี่
ทีมทุกคน
ค่ะผลไม้โบราณนะคะชิมก่อนได้เลยค่ะ ทานเย็นๆอร่อยชื่นใจค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ปีหนึ่งออกลูกครั้งเดียว
ต้นหนึ่ง50-60 ปีถึงจะมีลูกนะคะ ออกลูกครั้งเดียวค่ะ
ทุกคน ลูกลานลอยแก้วครับ
ค่ะลูกลานจ้า
ที่อื่นน่าจะไม่มีขายแล้วเนาะ
ก็
มีไหม
ที่อื่นก็มีแต่ว่ามันหายาก
หายากขึ้น นี่นะครับ มีออกรายการหลายรายการแล้วทุกคน
ค่ะลูกลานลอยแก้วค่ะ ค่ะผลไม้โบราณค่ะ ขอน้ำหน่อยจ้า น้ำเปล่าจ้า
อย่างตัวนี้ก็คือ50 บาท
ค่ะก็มี 100แล้วก็มี150จ้า
ตัวนี้100 บาท คน มาดูมีปลาตากแห้งด้วยทุกคนนะ
ค่ะได้นะคะลูกหลานลอยแก้วค่ะ
ใบละ100ลูก
นี่นะครับนี่นะครับ
ลูกชิมหน่อยได้ไหมชิมไม่ต้องซื้อหรอกลูกชิมก่อนอร่อยรสละ
เขาเรียกอะไรครับเนี่ย
ปลาเนื้อปลาลูกเนี่ย ลูกชิมเลยลูกไม่ต้องเกรงใจ
ปลาเหรอครับเนี่ย
ปลาแป้นแก้วกับปลาลิวกิวบางๆในแป้นแก้วลูกชิมสิคะลูก
ชื่อปลาเหรอ
ปลาลิวกิวกับแป้นแก้ว ลูกชิมสิคะลูก
อ๋อ คือเขาทำมาเรียบร้อยแล้วทุกคน กินได้เลย
ลูกมาจากจังหวัดอะไร
นครสวรรค์ครับ
อ๋อไปมาเที่ยวอีกนะลูก
ครับมาเที่ยว
จ้ะ
ขอบคุณมากนะครับ
คิดได้นะเมื่อคืนนอนอยู่
เนี่ยมาดูมีขนมนี่ขนมอะไร
ดูก่อนได้มะพร้าวแก้วค่ะ
อ๋อมะพร้าวแก้ว
จ้า
นี่นะทุกคน
ป้ายจะเห็นป้ายเกสรลำเจียกวันนี้ไม่ได้ทำ
ตัวนี้พุทรากวน
ป้ายจ้ะ ละเอียดยิบอร่อยมาก
สาลี่ที่นี่เยอะมาก
ใช่ อันนี้เป็นคนเขาตีอยู่ซอย2ค่ะแต่ถ้าของเราเองเราทำหมี่กรอบขาย
ครับ อ๋อ ก็เป็นชุดละ100ใช่ไหมครับพี่ชุดละ 100
ใช่ค่ะอันนี้ 50 บาท
อ๋อตัวนี้50 บาท
คือเขาตีอยู่ซอย2คือไปเอามาขาย แต่ที่บ้านทำอันนี้ขายหมี่กรอบ
อ๋อตัวนี้ก็100
ใช่ อันนี้25 4 กล่อง100ค่ะ
อ๋อครับ
ถ้าอย่างนี้ก็กล่องละ25 บาท อันนี้ก็คือ พวงละ100รสชาติเดียวกัน
อืมครับนี่ร้านนี้นะครับสุภัตรา
แต่อร่อยนะ เป็นน้ำสูตรน้ำมะขามค่ะ
ครับผม
ขายมาจะ20 ปีแล้วค่ะ ของทำเอง
ครับขอบคุณมากครับ ของขายเยอะมากเลยนะครับย้ำอีกทีนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดสามชุกนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับนี่มาดู ร้านนี้ขายลูกชิ้น
ร้อยมาก่อนลูกหนึ่งชุด
ลูกชิ้นตัวเบ้อเร่อเลยนะครับ นี่ลูกชิ้น
เดี๋ยวให้ได้ของก่อนนะลูก
ชิ้นเบ้อเร่อเลยนี่ลูกชิ้นใหญ่ครับทุกคนพอเป็นร้านเลย บิ๊กบอลนะครับบิ๊กบอล อย่างไม้นี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ลูกใหญ่150 บาทค่ะ
อ๋อ150 บาททุกคน
พี่รับอันไหนดีครับสั่งได้เลยนะครับ
ดู น้ำจิ้มเหนียวข้นมาก
ซื้อเป็นของฝากทางบ้านกันได้เลย
สินค้าเยอะมาก นะครับ มาดูทำอะไรกัน นี่มาดูแม่ค้ายำหรือเขาเรียกอะไรครับเนี่ย
ข้าวยำค่ะ
อ๋อ มาดูกันมาดูกัน ขายชุดเท่าไหร่ครับ
ชุดละ50ครับ
ชุดละ50 บาท อ๋อจะบี้แบบนี้ แล้วก็ใส่หนังหมูนะทุกคน ใส่หนังหมูเสร็จแล้วก็ใส่เครื่องปรุงใส่หอม
ใส่หอมใส่ขิง
มีขิงมีหอมแดง
เผ็ดไหม
ปานกลางครับ มีผงนัว นี่
ใส่ถ้วยเหรอคะ
ใส่ถ้วยเลยครับ อ๋อคุณป้าก็จะปั้นมาพอดีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใส่เลย
50 บาท50
ตัวนี้เขาเรียกอะไรนะครับอีกที
ข้าวยำค่ะ
ข้าวยำ ได้แล้วไปเดินต่อทุกคน แค่เดินมาแป๊บเดียวได้ของเต็มไม้เต็มมือแล้ว ขนมที่นี่มีหลากหลายครับมีขนมแปลกๆนั่นเลยนะครับไม่รู้ว่าชื่ออะไรบ้างนะครับ เนี่ยตามชื่อตามติดป้ายเลยทุกคน
ขนมเปี๊ยะโบราณ
นี่ เยอะมากเลยนะครับ มีเยอะทุกคนดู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  คนช่วงนี้ก็จะเยอะหน่อยเนาะ
สวย
นี่นะครับ ก็จะมีปลา ช่อนนาปลาม้านะครับปลาสลิด
เนี่ยเหรอ
ได้ต้มยำได้จ้ะ
ตัวนี้หมายถึงว่าถาดนี้100ใช่ไหมครับ
6 ตัว 5 ตัวค่ะ100
นี่
แล้วถ้าโลนึงอ่ะได้กี่ตัว
โลนึงประมาณ8 ตัว 9 ตัวจ้ะ
ก็เป็นถาดนะครับ5-6 ตัว
ตัวเอาอันนั้นไม่ดีกว่า
ก็มีขายเป็นโลด้วย แล้วก็เป็นถาดด้วยทุกคน ปลาซิวแก้วเนี่ยอย่างนี้ก็100ใช่ไหมครับ
100ค่ะคนนั้นเลย
นี่ปลา
ซิวแก้วค่ะ
อันนี้พี่ซื้อ
ซิวแก้วนะครับ ต่อครับทุกคน มีขนม โรตีกรอบสูตรโบราณ อ๋อตอนนี้เป็นถุงละ50 บาทเลยพี่ เขาเรียกว่าโรตีกรอบ
โรตีกรอบ
นะครับทุกคนก็จะเคลือบน้ำตาลเคลือบอะไรเรียบร้อยเลย
แบบนี้จะออกหวานนะแบบนี้จะออกหวานหวานเค็ม
เดินต่อครับเดี๋ยวเดินดูก่อนเนาะ มีขนมถาดขนมหม้อแกงด้วย เยอะมากเลย <laughs> เยอะมากเลย นี่ไงมีขนมเปี๊ยะด้วยครับทุกคน ขนมเปี๊ยะสวยๆเลย นี่ ไข่ธรรมดา นี่ว่าเป็นไข่นกกระทาใช่ไหมครับตัวเนี้ย
ไข่นกกระทาค่ะ
แล้วก็มาทำเป็นเสียบไม้นะครับทุกคน มา15 บาท มีลูกชุบด้วย นะครับหากินยากและขนมบางขนม อันนี้เป็นกล่องเท่าไหร่ครับเนี่ย
กล่องใหญ่50กล่องเล็ก30ค่ะ
โอ้เนี่ยครับ
นั่งปั้นนะคะ งานปั้นไม่ได้พิมพ์ใช้ปั้นมือนะคะ
หากินยากด้วยเนาะ
ค่ะ
นะครับเนี่ย
ทำก็ยากด้วยนะไหนจะกวนไหนจะปั้นอีก
ไม่ใช่นี่
ไม่ใช่ค่ะ
<laughs> นี่นะครับ เนี่ยรับเช่าพระนี่เลยมาเลยนะครับนี่ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ดูต่อกันทุกคน หลากหลายมากเดิน สับไปสับมาเนาะสองฝั่งเลย ขนมหลากหลาย นี่มาดูตรงนี้ ตรงนี้เป็นอะไร
เมี่ยง
เมี่ยงคำนะครับ
มาละ20
อ๋อก็จะมีเครื่อง 4-5 อย่างนะครับ
จะเรียกได้รวมได้นะคะ
วิธีการ
เขียงปลา100 เดียวจ้า
แล้วก็ไป
3 5 3อย่างร้อย
เขาเรียกอะไรใบชะพู
ประชาสัมพันธ์นะคะ
<laughs>
นักท่องเที่ยวท่านใดที่มาซื้อเฉาก๊วยที่ซอย2ทางร้านกลัวลืมนะคะ ให้ท่านกลับมาเอาด้วยนะคะ
อ๋อก็จะมีขิงนะครับ
นักท่องเที่ยวท่านใดที่
ใช่ขิงป่ะครับนะ
ซื้อเฉาก๊วย
ขิงอ่อนเนาะ
ทางร้านกลัวลืมนะคะให้กลับมาเอาด้วยนะคะ
ขิงอ่อนถั่วแล้วก็
ขอบคุณค่ะ
มีมะนาวแล้วมีหอมเรียกไม่ค่อยถูกแล้วผมเนี่ย
มะนาว ลิ้นพันเลย
แล้วก็จะมีไส้เขานะครับแล้วก็ห่ออย่างนี้แหละ
ถ้าท่านไม่ไปขยับรถเจ้าหน้าที่จะล็อกล้อรถของท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เดินได้แล้ว ทีนี้ชุดนี้เท่าไหร่ครับเนี่ยห่อเองเนี่ย150
ไม่ต้อง
บาทนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ไปเดินไปต่อ นะครับนี่ มาเดินต่อทุกคน ก็จะมีทุกวันนะครับแม่ค้าบอกว่า คนก็จะเยอะหน่อยในช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์เนาะมาเที่ยวชมมาเดินดูของกินเลือกซื้อของกินของใช้ได้ทุกคน นะครับของกินก็จะเยอะมากหลากหลายเลย ครับหลากหลายเลย
ค่ะดูก่อนค่ะ กระเป๋าไหมคะ
จะมีหลากหลายมีทั้งปลาแห้งด้วยทุกคนปลากรอบๆเอาไว้ต้มโค้งเนาะ150 บาท ไว้ต้มโค้งต้มอะไร ขอบคุณมากครับ ทุกคน เดินต่อเดินต่อ นี่ ก็จะเป็นแยกทุกคนเวลาเราเดินมาก็จะวนไปวนมาเนี่ยแหละ
ตะเกียงเลย
แล้วก็ที่จอดรถที่นี่เขาฟรีด้วยนะครับไม่ต้องเสียตังค์เนาะ ไม่ต้องเสียตังค์เอามาจอดได้เลย จะมีปลาแดดเดียวปลาตากแห้งด้วย นะครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่ตลาดสามชุกนะครับ นี่บะจ่างนะครับบะจ่าง
อาจารย์ค่ะเข้าห้องไปบัวจ้า
อ๋อนี่ ไส้เขาคือตัวนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะเข้าห้องไปบัว
หอมหอมหอม
100
เดินต่อครับทุกคน นี่ก็จะมีอีกซอยหนึ่งนะครับมันก็เป็นซอยเหมือนแบบ เหมือนเป็นคูหาเป็นตึกเนาะที่นี่ นี่มาดูตรงนี้ นี่ก็ทำอะไรกันดู
อันนี้2 กล่อง 50 4 กล่อง 100พี่
สาลี่นมสดนะครับ
เป็นขนม
มีอะไรนี่
หยิบชิมได้เลย
อันนี้เอา7 กล่องอย่าพี่จะบอกไปเข้าตู้เย็นนุ่มเลยพอนุ่มแล้วไม่ติดคอจ้ะ นุ่มแล้วไม่ติดคอค่ะ ถุงละ100ค่ะ3 กล่อง50 7 กล่อง100 7 กล่อง100เลยจ้าซื้อทานซื้อฝากแวะชิมเลยนะจ๊ะ7 กล่อง100เดียวกันเลย ขนมสาลี่ขนมไข่เนยสดชิมได้เลยค่ะ ชิมได้ด้านนี้เลยนะจ๊ะ
มีร้านค้ามากมายเลยทุกคน มาดูครับ นี่ก็จะเป็นร้านแบบโบราณโบราณนะทุกคน นี่เป็นแบบนี้ทุกคน ร้านเก่าแก่ร้านโชห่วยนะครับ ก็จะมีอะไรบ้างทุกคน ก็จะมีแคร์นี่มีอยู่ ยังมีขายอยู่ สันซิลยังเป็นแบบซองเลยทุกคน แฟซ่าเนี่ยหายไปแล้ว ประมาณนี้ทุกคนก็มาใช้บริการนะครับ เป็นร้านกาแฟ ครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ผ้าไหม นี่ร้านแถวนี้ก็มีผ้าไหมผ้าฝ้ายด้วยทุกคน ผ้าฝ้ายมาเลือกซื้อเลือกหากันได้ทุกคนเนาะ ใครอยากจะเอาไปใส่ ในงานอะไรต่างๆ มีร้านเครื่องเงินเครื่องทองด้วย นี่ทุกคน ไปดูกันเรื่อยๆ นี่
เรียบร้อยแล้วได้ตังค์แล้ว
ก็จะเป็นร้านกาแฟสดเหมือนกันเนาะตรงนี้ ร้านกาแฟสด
เราต้องแบบ
ร้านบ้านโคกทุกคน
เรื่องดีสายมันยังเอากระเป๋าเราไม่
ส่วนใหญ่จะเป็นร้านวินเทจวินเทจจะเป็นร้านพวกร้านกาแฟร้านเครื่องดื่มเนาะ นี่ทุกคน เดินต่อไปเรื่อยๆครับ เดินต่อไปเรื่อย ของกินเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ของกินส่วนใหญ่จะเป็นของกินเนาะ 70-80% จะเป็นของกินนะครับ แล้วก็ ขนมนมเนยที่เราไม่เคยเห็นก็มาอยู่ที่นี่นะทุกคนที่มันหายไปจากท้องตลาดบางทีเครื่องมือเครื่องใช้ ที่เราไม่เคยเห็นนะครับ อย่างผลิตภัณฑ์ต่างๆ ก็หายไปหมดแล้วเนาะ เราก็มาดูกัน
อ๋อมีห้องน้ำเข้าห้องน้ำไหมครู
โบราณครับ
เป็นถุงๆเลย
ซื้อกลับบ้านได้พี่เนื้อเหนียวนุ่มนะครับ 4-5 วันในตู้เย็นได้สบายครับ
เอาไหม
โอ้ยสูตรโบราณน้ำตาลทรายแดงแท้ๆนะครับ เนื้อเหนียวนุ่ม
แชทไม่ได้เนี่ยเป็นร้านเฉาก๊วยโบราณ
ใส่ถ้วยเลยก็มีครับ
เอาคน
This one
นู่นนู่นนู่น
คนนี้เฉาก๊วยทำเองไหมครับพี่อ๋อ
ใช่ครับ หน่อยนะครับ ที่บ้านเราต้มมาให้เป็นปี๊บเลยครับไม่ต้องกลัวครับ เนื้อจะหอมด้วยครับ ขอบคุณมากนะครับ
ทุกคนเนี่ยได้แล้ว เฉาก๊วยโบราณนะ ไปโอเคครับ เดินต่อกัน
ใช่
จะกินนะ
ดูกันต่อดูกันต่อ นี่ ส่วนใหญ่ที่เนี่ยขนมสาลี่เยอะมากเลยนะครับ ของกินของหานะครับเสาร์อาทิตย์นะครับ แม่ค้าก็เยอะคนก็เยอะคนมาเที่ยวก็เยอะเนาะ ถ้าใครอยากจะมาลูกมาหลานมาเที่ยวนะครับมาเดินชมได้เลย ของแข็งก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนตัวนี้ถุงละเท่าไหร่ครับเนี่ย
35ครับ
35 บาท นี่ก็จะมีหลากหลายขนมเลยทุกคน ขนมโบราณบ้านแม่หน่อย ป่ะ ทางนู้นก็มีเนาะแต่เรามานานแล้ว เราจะหาไปหาอะไรกินกัน นะครับเราจะไปหาอะไรกินกัน
3 กล่อง50จ้าขนมสาลี่จ้า
นี่ ของกินก็มีนะครับทุกคน สามารถมาฝากท้องที่ตลาดแห่งนี้ได้เลย นะครับ นี่
มันตรงอ่ะ
ก็จะประมาณนี้
ลองเปิดปิดเครื่องใหม่ไหมคะ
ข้าวใบบัวเลยครับข้าวห่อใบบัวด้านในเลยครับ
อะไรบัว อ๋อครับผม
ข้าวห่อใบบัว ด้านในเลยครับ
ห่อใบบัวอยู่ด้านในครับทุกคน เขาบอกว่าร้านเด็ดเรามาตามร้านเด็ด นั่งในตรงไหนบ้างครับเนี่ย ร้านนี้เขาบอกว่ามาตลาดสามชุกนี้ห้ามพลาดเลย นี่เป็นข้าวห่อใบบัวนะครับผม เพราะว่ามาสามชุกต้องได้กินนี่เขาก็จะมีอะไรบ้าง เนี่ย มีไข่แดงเนาะไข่เค็ม มีกุนเชียงนะครับ แล้วก็มา มีหมูนะครับนี่หมูแบบนี้เลย ข้างในก็จะเป็นห่อใบบัวจริงๆทุกคน แล้วก็ ข้าวก็จะผัดคู่กับ เห็ดหอมเนาะ เดี๋ยวเรามาชิมกันครับ ให้เรียกว่าสไตล์ข้าวผัด ก็มีน้ำจิ้มให้ด้วยทุกคนเนี่ย นะ เดี๋ยวขออนุญาตกินกันก่อนครับทุกคน วันอาทิตย์ก็จะคึกคักหน่อยเนาะที่ตลาดสามชุกเนี่ยแหละครับเปิดทุกวันเลยนะครับตั้งแต่เช้าเลยจนถึงเย็นเลยวันนี้WasanNoyขอลาไปก่อนใครอยากไปเที่ยวไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ใจก็ปามือแถวอ่ะ ไปเถอะร้อนๆกลับบ้านนอน